เฟรงกี้ เดอ ยอง กลับมาตกเป็นข่าวลือกับแมนยูไนเต็ดอีกรอบคราวนี้ยังมีเชลซีมาแจมด้วย เอ๊ะทำไมตอนแมนยูอยากได้ ทำไมคุณไม่ยอมมา เอ๊ะเป็นเพราะอะไรนะ เอ๊ะขอคิดก่อนนะ เอ๊ะเป็นเพราะอะไรนะอ๋อรู้แล้วเหตุเพราะสถานการณ์ที่ไม่ค่อยใช้ไรนะของบาซ่าภาษิตเรียกว่ากลับมาตายหลังเก่า หมายถึงกลับมาร่วมงานกับโค้ชหัวหน้าคนเดิม หมายถึงเอริกเทนฮากเพราะสโมสรปัจจุบันอย่างบาซ่าดูวี่แววไม่ค่อยมีอนาคตอันสดใสเสียเลยก่อนหน้านี้ แมนยูไนเต็ดโดยเอริกเทนฮากซึ่งชื่นชอบเฟรงกี้ เดอ ยอง อยากจะได้อดีตลูกทีมของตนเองผู้นี้มาร่วมทีมอย่างจงหนัก แถมต้นสังกัดอย่างบาร์เซโลนาก็พร้อมจะปล่อยตัว เพราะต้องการลดภาระค่าใช้จ่าย แต่ตื้อแล้วตื้ออีก แต่ตื้อแล้วตื้ออีก ตื้อจนหมดอารมณ์เจ้าตัวก็เล่นนั่นแหละ พร้อมยืนกรานหนักแน่นว่าจะฝังหนอกอยู่ที่คัมป์นู และไม่ยอมย้ายไปปีศาจแดงเด็ดขาดอโด สุดท้ายก็ตกม้าตายหลังทีมที่ตัวเองอยู่ไม่มีทีท่าว่าจะกลับมายิ่งใหญ่ในเวลาอันรวดเร็วนี้ ให้ผมเดานะครับอาการแบบนี้ ถ้าเขาย้ายมาแมนยูและแมนยูไม่ดีขึ้นฟอร์มไม่ดีถึงขั้นลุ้นแชมป์เขาก็จะขอย้ายทีมอีกก็ได้ อีกอย่าง ตอนนี้ปีศาจแดง มีมิดฟิลด์ตัวกลางคนใหม่ที่ช่วยสร้างสมดุลให้ทีมได้อย่างคอบบี้ไมนู ไอ้หนูวัย สิบแปด ขวบที่ไม่ใช่แค่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่คอยบดบี้ทำลายเกมคู่แข่งเพียงอย่างเดียว แต่ยังสามารถพักบอลพร้อมขับเคลื่อนเกมในแดนกลางด้วยความเยือกเย็นเกินอายุได้อีกด้วย พูดง่ายๆว่าเล่นคล้ายดาวเตะดัดของบาซ่านั่นแหละ เพราะฉะนั้นในเมื่อมีไอ้หนูไมนูอยู่แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องไปสนใจเฟรงกี้เดอ ยองอะไรมาก แต่มองอีกมุมมองแบบคนใจดีที่พร้อมให้อภัยเธอเสมอ มิดฟิลด์อย่างกาเซมิโร่ก็ร่วงโรยไปเยอะจนกลายเป็นอืดอาดในหลายจังหวะ คริสเตียนเอริกเซนก็ไม่เหมือนเดิม โซฟียานอัมราบัตก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ และมีแววว่าจะถูกส่งตัวกลับต้นสังกัดเดิม หลังจบฤดูกาล ส่วนเมสันเมาท์คือการลงทุนที่อาจต้องใช้เวลาแบบใจเย็นใจเย็นใจเย็นรอๆและให้โอกาสไปก่อน ลองนึกภาพเล่นๆ ถ้าเอริกเทนฮากซื้อ เฟรงกี้เดอ ยองจับคู่กับคอบบี้ไมนู เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางคู่กัน น่าจะเป็นคู่กองกลางที่น่ากลัวไม่น้อยเลยทีเดียว ส่วนสัญญาของดาวเตะดัดวัย ยี่สิบหก ผู้นี้กับบาซ่ากำลังจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบหก ทีมเลือดหมูน้ำเงินจึงต้องการปล่อยเขาออกจากทีม ก่อนที่ราคามันจะตกลงไปมากกว่านี้ และแน่นอนว่าพวกเขาไม่ต้องการเสียตัวไปแบบฟรีๆทว่าหากต่อสัญญาก็ต้องให้ค่าเหนื่อยมหาศาลอีก แต่ถ้าแมนยูจะเอานะครับ คิดแบบพร้อมให้อภัยเธอเสมอ ก็น่าลองดูเหมือนกันนะครับ